ผมขายกาแฟครับ ก็จะยืนขายทั้งวัน ก็จะมีอาการปวดที่เข่าแบบว่าปวดมาก ทรมานมากๆเลยครับ มันปวดแบบว่านอนไม่ได้เลยแหละ ขยับตัวก็ไม่ได้ เวลาขยับตัวนะครับ มันก็จะปวดมากๆ หรือไม่งั้นนะก็ต้องใช้หมอนรองเอา ไม่งั้นนะปวดจนน้ำตาไหลเลย ปวดอย่างเดียวไม่พอนะครับ แถมยังมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วย โดยเฉพาะขาข้างขวาเนี่ยปวดมากๆเลย พออยู่มาอยู่มาเนี่ยข้างซ้ายก็เริ่มเป็นตาม แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ข้างหลังเนี่ยคือแบบตึงมากอ่ะ ก็เลยต้องปิดร้านไป 3 วัน บางทีเนี่ยเป็นเยอะต้องปิดไปอาทิตย์เลย เสียการเสียงานหมด รายได้ก็หาย ลูกค้าก็บ่น ก็มันยืนไม่ได้อะ จะให้ทำยังไง ขนาดเดินนะผมยังต้องเดินขโยกขยเยกเอาเลย แล้วก็เกาะนู่นเกาะนี่เอา ทีเนี้ยผมก็เลยไปซื้อยาตามร้านขายยามากิน แบบที่มันเป็นผงๆอะครับ เอามาชงกินเอา กินก่อนข้าวเช้า กินได้สัก 2-3 เดือนได้ ไม่เห็นมันจะได้ผลอะไรเลย ทีเนี้ยแฟนเขาก็เลยถามผมว่าจะไปโรงพยาบาลไหมล่ะ แต่ใจผมเนี่ยก็ไม่อยากไปหรอก เพราะกลัวไปถึงโรงพยาบาลแล้วอะหมอก็จะให้ผ่า ไอ้ผมก็กลัวว่าถ้าผ่าไปแล้วเนี่ยมันจะเดินไม่ได้ ถ้าเดินไม่ได้จะทำยังไงนะทีนี้ คนมีภาระเยอะแยะ จะไม่ให้ทำได้ไงล่ะครับ ไหนจะลูก ไหนจะเมีย ไหนจะอะไรต่ออะไรอีก ใจผมเนี่ยกังวลมากเลย ก็เลยหาทางออกใหม่ แฟนก็เลยซื้อ Ovisure มาให้ทาน ทานตอนเช้าหนึ่งมื้อ แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งมื้อ ชงง่ายละลายไว อร่อยด้วย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะดีได้ขนาดเนี้ย เป็นนมธัญพืช เข่าเนี่ยไม่ดังก๊อบแก๊บเลยครับ เดินดีไม่ขโยกเขยเก ผมทานได้สัก 6-7 เดือนน่ะ ความปวดก็ไม่มี ความตึงก็ค่อยๆหายไป ยืนขายของได้ทั้งวัน ตั้งแต่ตอนเช้าเย็นๆ เข้านอนก็ไม่ปวด จนใครๆก็ทักว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้เดินเก่งแล้วนี่ ไม่ขโยกเขยเกแล้ว กลับมาขายของได้ มีรายได้มากกว่าเดิมอีก อยากแนะนำเลยครับ สำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน ให้หันมาทานนมธัญพืช Ovisure Gold จะได้ไม่ปวดเข่าเหมือนผมครับ